วิทยาศาสตร์คืออะไร
จำได้ตั้งแต่ ป. สอง
ก็ลองทำไปเรื่อยๆ
ชอบเป็นคนพิสูจน์ โอ ทู เอช เอช ทู โอ
ได้ยินมานานและ
ชอบมาตั้งแต่เด็ก เป็นคนขี้สงสัยอะ
อยากรู้ อยากเห็น
ของแบบเนี้ยต้องมี
ขึ้นชื่อว่าภูหินร่องกล้าก็บ่งบอกอยู่แล้วใช่ไหมคะว่ามีทั้งภูมีทั้งหิน มีทั้งร่องค่ะ รวมถึงความกล้าที่จะมาเรียนรู้จากที่นี่ด้วย แล้วน้องๆล่ะคะ มีความกล้าที่จะเรียนรู้เรื่องหินกันหรือยัง และตอนนี้พี่จูนก้อยกับวิทยากรค่ะ ที่จะมาให้ความรู้น้องๆ เกี่ยวกับเรื่องของธรณีวิทยาค่ะ อาจารย์วินัยเยาวน้อยโยธิน ผู้เชี่ยวชาญด้านธรณีวิทยา สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับน้องจูน สวัสดีครับน้องๆนะครับ ก่อนที่เราจะนะครับเข้าไปศึกษาเนี่ยในแหล่งเรียนรู้ทางธรณีวิทยาของลานหินแตก ลานหินปุ่มนะครับ รวมถึงผาชูธงหรือไม่ก็หมอนหินซ้อนเนี่ยนะครับ ทุกย่างก้าวที่นะครับที่เรามาเหยียบนะฮะบริเวณแหล่งเรียนรู้ทางธรณีวิทยานี้เนี่ยนะครับ เราจะพบกับหินตะกอนที่สำคัญชนิดหนึ่ง หินนั้นก็คือหินทรายนะครับ น้องจูนกำลังจะศึกษาหินทรายอยู่นะครับ แล้วก็น้องจูนครับหินทรายมีลักษณะรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงครับ ที่น้องจูนเห็น
เหมือนเป็นลักษณะก้อนทรายกลมๆคล้ายคล้ายกับน้ำน้ำตาลป่ะคะ
ครับ
แล้วก็จะมีสีสีเหลืองอ่อนๆ บางอันก็เป็นสีน้ำตาลอ่อนค่ะ ลักษณะแบบนี้คือหินทรายใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วครับน้องจูนนะครับ หินทรายเนี่ยที่น้องจูนดูอยู่เนี่ยจัดเป็นหินตะกอนประเภทหนึ่งนะครับ หินตะกอนเนี่ยที่มีขนาดทรายนะฮะเม็ดของมันเนี่ยเป็นขนาดทรายแล้วก็เนื้อเนี่ยของมันเนี่ยลักษณะเนื้อเนี่ยเรียกว่าเนื้อผสม เอ๊ะ น้องๆอาจจะสงสัยใช่ไหมครับ หรือน้องจูนจะสงสัยว่าขนาดของทรายเนี่ยที่ใช้ในการจำแนกหินทรายเนี่ยมีขนาดเท่าไหร่ จริงๆ ขนาดของมันเนี่ยนะครับจะมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์ห้า ถึง สอง มิลลิเมตร
และอย่างนี้กระบวนการกำเนิดของหินทรายกับหินตะกอนนะคะ มีต้นกำเนิดยังไงคะ
ครับ หินทรายเนี่ยเป็นชนิดหนึ่งของหินตะกอนนะครับ แล้วก็หินทรายเนี่ยมีกระบวนการเกิดเนี่ยเกิดอยู่ที่ผิวโลกนะฮะเป็นชนิดหนึ่งเนี่ยกำเนิดตอนแรกเลยคือเกิดที่ผิวโลก หินอะไรก็ได้ที่โผล่บนผิวโลกเนี่ยนะครับ จะผุแล้วก็กร่อน สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่ามันจะมีพอผุก่อนเนี่ยมันจะมีสามารถจะหลุดออกมาจากหินได้ ต่อมาตอนนี้ผมจะพูดตัวกลางที่เป็นน้ำเช่นฝนตกนะครับ แล้วก็น้ำไหลลงมา น้ำจะเป็นตัวกลางที่พาตะกอนเนี่ยหรือกร่อนเนี่ยให้ไหลมาสะสมตัวกัน การสะสมตัวของมันเนี่ยนะครับจะเกิดที่บริเวณแอ่งน้ำบริเวณร่องน้ำบริเวณธารน้ำหลังจากนั้นเนี่ยจะมีตะกอนอื่นเนี่ยมาทับถม กระบวนการนี้เนี่ยจะทับถมตะกอนทรายเนี่ย ค่อยๆจมลงจมลงอยู่ใต้ผิวโลกและใช้เวลาเป็นล้านปี พอหลังจากมันจมตัวใต้ผิวโลกแล้วเนี่ยต่อมาจะมีกระบวนการแข็งตัวเป็นหิน
ค่ะ
มีการเชื่อมประสานนะครับมีการอัดแน่น สิ่งที่ได้เนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยจะเกิดหินทรายซึ่งจะอยู่ใต้โลก นี่เป็นกระบวนการเกิดหินตะกอนประเภทหินทรายครับ
งั้นก็แสดงว่าการเกิดของหินตะกอนค่ะเกิดจากหินโผล่ขึ้นมาในบริเวณเปลือกโลก
ครับ ครับ
หลังจากนั้นก็มีการผุพังกร่อนโดยมีน้ำเป็นตัวกลางค่ะ
ใช่ครับ ครับ
หลังจากนั้นพอเขาทับถมเป็นเวลานานเนี่ยจึงทำให้เกิดกลายเป็นหินนั่นเอง
ใช่การมีหินเนี่ยเกิดใต้ผิวโลกนะครับต่อไปเนี่ยนะครับเพื่อเพื่อจะ อธิบายให้น้องๆเข้าใจเนี่ยก็จะมาทำกิจกรรมง่ายๆนะครับแล้วก็ใช้อุปกรณ์ราคาถูกหาได้โดยทั่วไปนะครับคือลักษณะการตกตะกอน
ค่ะ ค่ะ
โดยมีน้ำเป็นตัวกลาง อันแรกเนี่ยนะครับก็จะเป็นทรายที่เห็นเนี่ยนะครับก็จะเป็นทรายก่อสร้างทั่วๆไปเนี่ยนะครับไม่ต้องล้างนะครับไม่ต้องคัดขนาดนะครับเอามาแบบมาอย่างไงเอามาอย่างนั้นเลย
ค่ะ
อันที่สองก็คือขวดน้ำนะครับขวดที่เห็นเนี่ยน้องจูนผมเอาทรายเนี่ยตัวนี้ใส่น้ำ ไปแล้วนะครับทรายก็ไม่ต้องมากนะครับขนาดขีดกว่าๆนะครับแล้วก็เติมน้ำให้ได้ระดับนี้
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยจับทรายอย่างเงี้ยก็เขย่า นะครับจะเขย่า ให้สั่นเลยเนี่ยนะครับก็เขย่าให้มันเข้ากันดีแล้วก็ตั้งทิ้งไว้
ค่ะ
สังเกตนะครับหลังจากทิ้งไว้แล้วเนี่ยก็คือสังเกตลองลองเขย่าดูเลยนะครับแล้วก็สังเกตนะครับ จับเวลานะครับสังเกตก็คือตอนเขย่าแล้วก็ตั้งใหม่ๆตั้งในแนวราบนะครับลองปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้เฉยๆสักสองชั่วโมงแล้วเรามาดูกันว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น
ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงนะคะ เราก็จะเห็นการตกตะกอนค่ะ เป็นชั้นนะคะที่ด้านล่างของขวด และน้ำเนี่ยก็จะใสขึ้นด้วย
และเมื่อทิ้งนะครับขวดตะกอนเนี่ยไว้นานขึ้นสองชั่วโมง
ค่ะ
สิ่งที่จะเห็นนี่ก็คือว่าตะกอนเนี่ยจะมีการตกตะกอนมากขึ้นตะกอนละเอียดนะครับจะเห็นเป็นชั้นบางๆและน้ำก็จะใสมากขึ้น ทิ้งไว้นานขึ้นนานขึ้นน้ำก็จะใสปิ๊งเหมือนเดิมแล้วก็ตะกอนละเอียดเนี่ยก็จะหนาขึ้น การตกตะกอนเนี่ยนะครับที่ทดลองในขวดทรายน้ำง่ายๆเนี่ยนะครับ จะให้หลักของเราอยู่สามข้อ
ค่ะ
หนึ่งก็คือว่าตะกอนเนี่ยที่อยู่ด้านล่างเนี่ยนะครับ เม็ดจะใหญ่กว่าโดยทั่วๆไปนะครับแล้วก็ ตะกอนที่อยู่ด้านบนเนี่ยนะครับจะละเอียด ตะกอนที่อยู่ด้านล่างอายุจะมากกว่าหรือเกิดก่อนพูดได้ง่ายขณะที่ตะกอนที่อยู่ด้านบนเนี่ยนะครับ จะอายุน้อยกว่าอันที่สองนะครับอันที่สองก็คือว่าการตกตะกอนเนี่ยในขวดเนี่ยหรือที่ไหนก็ตามเนี่ยนะครับโดยมีน้ำเป็นตัวกลางเนี่ยสิ่งที่ได้อะน้องจูนก็คือลักษณะตะกอนเนี่ยตกเป็นชั้นในแนวราบขนานกับพื้น
ค่ะ
นะครับข้อที่สามก็คือว่าตะกอนที่ตกเนี่ยจะเกิดการตกตะกอนต่อเนื่องในแนวด้านข้าง นะครับไม่ใช่จะตกเฉพาะบริเวณใดบริเวณหนึ่งนะครับมันจะตกทั้งหมดเลย นี่เป็นหลักสามข้อง่ายๆนะครับของการทดลองการตกตะกอน ในขวด นะครับน้องจูน
อย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูนะคะ การตกตะกอนจนกลายเป็นหินทรายกันเลยดีกว่าค่ะอาจารย์
ครับผมก็ดีเหมือนกันเราจะได้ดูว่าหินเกิดจริงๆเนี่ยรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง ครับไปเลยครับน้องจูน